คนที่ไม่ได้ปรารถนาในเรื่องใด มักจะไม่ได้รับในเรื่องนั้น วันหนึ่งอยู่ๆความต้องการนั้นเกิดขึ้น อยากได้บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาในทันทีทันใด คุณจำไว้นะ อะไรที่เราไม่ได้สร้างมันจะยังไม่มี เฮ้ยยูอันนี้แพงมากเลยนะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้มาจากความคิดหรือความปรารถนาของเรา นั่นเท่ากับเราไม่ได้สร้างอะไรเลย และถ้อยคำนี้มันมาแมทช์กันกับมหาเศรษฐีท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า คนที่ไม่ได้ร่ำรวย เพราะเขาไม่เคยปรารถนาที่จะร่ำรวย เพราะทุกความคิดหรือความปรารถนามันคือเมล็ดพันธุ์ในการสร้างบนโลกความจริง คุณเห็นภาพใช่ไหม อะไรที่ปรากฏบนโลกมนุษย์เนี่ยมันมาจากความคิดและความปรารถนาของใครบางคนทั้งนั้น อุ้ยยูนั่นแสดงว่าอะไรที่เราไม่สร้างมันยังไม่มี ถ้าสมมติเราเริ่มสร้างวันนี้ล่ะ คุณเห็นภาพอะไรไหมเนี่ย และทุกการสร้างเป็นไปได้หมดจะเติบโตหรือได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา และถ้าวันนี้คุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณจะต้องเข้าใจว่าทุกความปรารถนาใช้เวลาเดินทาง ทุกความปรารถนาใช้เวลาเติบโต ดังนั้นสิ่งที่เราควรดูแลใส่ใจคือความสุขของเรา ให้คุณเปรียบเทียบความปรารถนานั้นเป็นคนคนหนึ่งหรือเป็นคนรักของเรา ที่กำลังเดินทางมาหาเรา ไม่มีความปรารถนาใดอยากอยู่กับคนที่ไร้ซึ่งความสุข ชัดเจนนะคะ